วันนี้เพมาถ่ายโปรคู่นะคะ อโยธยาเอราวดีที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุที่ลพบุรีนั่นเองค่ะ
เมื่อเมียอยากถ่ายรูปผมก็ต้องเป็นเด็กถือไฟที่ดี ไปครับเมีย
โปรนี้เป็นโปรไฟลุกมากค่ะ เตรียมการอยู่ 3 วันก่อนที่จะชวนน้องยูมาถ่ายด้วยนะคะ ถ่ายไปก็รู้สึกบาปไปนะคะ เพราะช่วงนี้เป็นฤกษ์ดีของเขา ที่ได้ยินเสียงสวดมนต์นั่นไม่ได้คิดไปเองนะคะ เป็นเสียงสวดจริง ๆ และก็มาโพสตามเลฟกันค่ะ
คือสภาพเพลงเหมือนของ
พิกัดชุดที่ร้านยูเมะนะคะ
จบทำวัตรเย็น
อันนี้ก็เริ่มโพเพแล้วนะคะ บอกเลยค่ะว่าบรรยากาศนี่คือความขลังมาก แต่ไม่ต้องห่วงค่ะทีมงานเราก็ยังคุณภาพต่อไปนะจ๊ะ
ผมไม่คิดเลยว่าผมจะได้เห็นช็อตนี้ของเจ้าพี่
หลังจากที่พวกเราถ่ายรูปกันเสร็จนะคะ ก็จะไปเดินงานวังกัน หรืองานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์นะคะ ที่จะจัดขึ้นแค่ปีละครั้ง บอกเลยค่ะว่าทั้งอาหารนะคะ แล้วก็คนแน่นพอๆกันเลยข้างสวนราชานะคะเขาก็มีกิจกรรม
และ
Random Dance นะคะ รวมถึงโชว์พิเศษจากน้องๆนั่นเองค่ะนอกจากนี้เราก็มาเจอพระถังซัมจั๋งนะคะ
ค่ะ
ที่หน้าตาคุ้นเคยกันเลยทีเดียว
นั่นท่านกายเขาจะทำอะไรน่ะ
ขอถ่ายรูปแก้เขินสักหนึ่งแมตช์นะคะ เข้ามาในวังกับหนึ่งใบแดงนะคะ กับการซื้อของเล่นอะไรสักอย่างใครรู้เนี่ยช่วยบอกในคอมเมนต์ให้หน่อยนะ แม่ค้าน่าจะสงสารนะคะเลยมีบริการหลังการขายให้ด้วยค่ะ เป็น how to สอนเล่นเจ้าสิ่งนี้นะคะ ซึ่งหลักการมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ แต่เราแค่ทำกันไม่เป็นวิธีการเล่นง่ายๆค่ะ แค่ดึงนะคะ แล้วก็ปล่อยมันออกไปแบบนี้ ซื้ออันเดียวคุ้มค่ะเพราะเล่นกันทั้งทีมและนี่คือโซนตลาดในวังนะคะ บอกเลยค่ะว่าที่นี่มีตลาดมอญด้วย เขาก็กำลังเซิร์งอยู่นะคะ ท่านกายเราไปแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ทางงานเขาก็มีการแสดงละครสดให้ด้วย และนี่คือทั้งหมดของ Vlog ในวันนี้ค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ